สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 24 กันยายนนะคะ ก็เมื่อ2-3วันที่แล้วนะคะ วันก็ได้ลงคลิปไปเนาะน่าจะเป็นวันพุธนะคะ น่าจะก่อนเที่ยงอยู่นะทุกคน ก็ทางอเมริกานะคะ วันพุธที่ 12 กันยายนในช่วงบ่ายๆนะคะ ทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ได้มีการเรียกประชุมด่วนนะคะในหลายๆฝ่ายนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายนะคะมีการพูดคุยแล้วก็ตกลงไปในทางเดียวกันนะคะ ก็จะมีทั้งทาง moderate แล้วก็ progressive Democrat ในตัว spending bill นะคะ ซึ่งทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็พยายามจะแก้ไขปัญหาในพรรคเดโมแครตเองนะคะทั้งในเรื่องของการโหวตนะคะไอ้แพ็กเกจตัว 1.2 Trillion นะคะ Infrastructure Package นะคะ แล้วก็ตัว 3.5 Trillion Stimulus Package นะคะรวมไปถึงการขึ้นเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็การค้างชำระหนี้ของสหรัฐนะคะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกของทางสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ในเรื่องนี้ก็รวมไปถึง government shutdown ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ให้มีการ shutdown เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งนะคะ moderate in the House นะคะ แล้วก็ progressive in the House moderate in the Senate นะคะ แล้วก็ progressive in the Senate นะคะ ที่เข้าประชุมกันนะคะ ก็หลังจากประชุมนะคะทาง White House นะคะ แล้วก็ออกมาบอกว่าการประชุมนะคะมีประสิทธิผลอะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็ตรงไปตรงมาดีนะคะ ซึ่งนะคะก่อนหน้านี้เนาะทาง House นะคะก็ได้มีการผ่านบิลนะคะเกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้แล้วก็การพักเขาเรียกอะไรอะค้างชำระหนี้นะคะของสหรัฐอเมริกานะคะจากวิดีโอที่แล้วที่วันลงไปนะคะ ก็เหลือแต่ว่าเขาจะเอาเข้าไปโหวตใน Senate นะคะ คือถ้าเขาเอาไปใน Senate แล้วนะคะ ก็ต้องมีฝ่ายของ Republican นะคะสนับสนุนถึงจะผ่านนะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะ โดยเฉพาะนะคะมิช แมคคอนเนลนะคะเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาจะโหวตคัดค้านนะคะ ก็จะทำให้ทางเดโมแครตนะคะทำงานยากมากขึ้นนะคะ พูดถึงสมัยก่อนนะคะทรัมป์นะคะเป็นประธานาธิบดีนะคะก็เคยมีการเพิ่มเพดานหนี้นะคะ เพราะวันว่าเขามีการเพิ่มทุกปีนะเออทุกสมัยนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากเดโมแครตนะคะ แต่มาคราวนี้นะคะทางริพับลิกันนะบอกว่าจะคัดค้านนะคะ แถมยังบอกอีกนะคะว่าทางเดโมแครตนะสามารถจะทำให้ผ่านได้โดยไม่ต้องให้ทางริพับลิกันสนับสนุนว่างั้นนะคะ ซึ่งทางเดโมแครตเองก็มองว่าทางริพับลิกันนะคะ เอาการเมืองมาเล่นในเรื่องนี้ มากไปนะคะ คือถ้าเกิดมีการไม่ผ่านบิลตัวนี้นะคะ ตลาดหุ้นแล้วก็เศรษฐกิจนะคะในสหรัฐอเมริกานะคะ หรืออาจจะ ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีผลกระทบนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าทางรัฐบาลของ อเมริกานะคะ หมด เงินจริงๆนะคะ คนที่มีผลกระทบก็คืออะไรก็ตามนะคะที่ทาง หน่วยงานรัฐบาลกลางนะคะ จ่ายเงินให้คุณทุกเดือนนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะคนที่ได้รับเงินจากรัฐบาลก็จะมี SSI นะคะ SSDI Child Tax Credit หรือไม่ก็ Medicare อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีผลกระทบมากนะคะ รัฐบาลก็ต้องเอาเงินมาจ่ายทุกเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่มีตังค์ก็คือคนที่รอรับตังค์จากรัฐบาลพวกเกษียณอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีผลกระทบนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ 23 กันยายนเนาะ ทางชัคชูเมอร์นะคะ แล้วก็แนนซี่เพโลซีนะคะ ออกมาประกาศนะคะว่ามี detail นะคะของตัวแพ็กเกจ 3.5 Trillion แล้วนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่านะคะ House กับ Democrat เนี่ยได้ทำงานร่วมกันนะคะ ซึ่ง Nancy Pelosi นะคะ แกก็เป็น Speaker of the House นะคะ แล้วก็ Chuck Schumer นะคะ แกก็เป็น Majority ของSenate นะคะ เป็นผู้นำเสียงข้างมากใน Senate นะคะ ก็เหมือนกับได้ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะเขาออกมาประกาศว่า โอ้ มี detail อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพอข่าวออกไปนะคะ ก็มีนักข่าวไปถามทาง เดโมแครตนะคะ บางคนนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดว่าไอตัวแพ็กเกจ 3.5 Trillion นะคะ รู้หรือยังว่ามี detail อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ได้รับเสียงเดียวกันนะคะ เขาบอกว่า เขายังไม่เห็นเลยอะไรเหมือนงงๆนะคะ ว่ามีรายละเอียดแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่า ไม่รู้ว่าพูดถึงอะไรนะคะ เพราะว่าตัวแพ็กเกจ 3.5 Trillion น่ะจริงๆอ่ะ เขาก็เหมือนกับทำงานนะคะ เขาพยายามจะเขียนร่างออกมานะคะ แต่ทุกคนเหมือนยังไม่เห็นนะคะ ที่นักข่าวไปถามนะคะ ก็ตอนนี้นะคะออกมาแล้วนะคะ วันนี้ก็คือวันศุกร์ที่ 24 กันยายนนะคะ ก็มี detail ออกมานะคะไอตัวแพ็กเกจ 3.5 Trillion นะคะ ก็มีทั้งหมดนะคะทุกคน 2,465 หน้านะคะ คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในไอตัวที่เขาเพิ่งจะให้ detail มาวันนี้นะคะ วันศุกร์วันนี้นะคะ ซึ่งที่วันเห็นนะคะ ก็จะมี Child Care นะคะ แล้วก็ มีอะไรอะ Universal Pre Kindergarten นะคะ แล้วก็มีตัวสำหรับ Pay สำหรับ Family นะคะ แล้วก็ Medicare Relief อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มี Child Tax Credit ด้วยนะคะในนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆมี <laughs> เยอะหน้าเนาะ 2,465 หน้านะคะ แต่วันคาดว่านะคะในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เขาก็จะมีน่าจะมีการแก้ไขอะไรเกิดขึ้นในตัวแพ็กเกจ 3.5 Trillion นะคะ ที่เขาเพิ่งจะออกมาวันนี้นะคะ มีทั้งหมดนะคะ 2,465 หน้านะคะก็วันให้ดู วันก็ดูคร่าวๆนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเยอะเนาะ 2,465 หน้าเลยนะ น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในนี้นะคะ ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ อันนี้แค่เป็นคร่าวๆนะคะ ในหน้าที่อันนี้นะคะ วันให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็จะออกมาอย่างนี้ละ วันเห็นคร่าวๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันยังไม่ได้ไปดูเยอะ เพราะว่าจริงๆแล้ววันคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างที่วันบอกนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็เหมือนเขาจะมีการโหวตในวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกนะคะ ที่วันเห็นก็อย่างที่วันบอกนะคะ ในหน้า มันไม่รู้จะยังไงเนาะ มันเยอะนะ ที่วันดูก็คือหน้า 241 นะคะ ก็มีเกี่ยวกับ Child Care อะไรพวกนี้นะคะ Universal Free Kindergarten นะคะ แล้วก็จะมีหน้า 1243 นะคะ ทุกคน ถ้าอยากดูก็เข้าไปดูได้นะคะ มันเยอะวันก็จะให้ดูคร่าวๆแค่นี้เนาะ คือเขาออกมาแล้วนะคะ เป็นบิลออกมาแล้วนะคะทุกคน อย่างที่เราเห็นก็จะเป็นChild Tax Credit นะคะ ที่วันเคยอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะยื่นเวลาออกไปถึงปี 2025 เนาะทุกคน หวังว่าคงจะมีเงิน stimuluscheck ในนั้น หรือทุกคนอาจจะหวังอยู่นะคะ ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือในรอบที่ 4 นะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็คงเปลี่ยนแล้วก็ดึงออกดึงเข้าเอาใส่เอาเข้าอะไรประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ แล้วก็วันจันทร์เขาก็จะมี Nancy Pelosi บอกว่าเขาจะมีการโหวตในวันจันทร์ที่ 27 นะคะ คือตัว 1.2 Trillion กับ 3.5 Trillion อ่ะเขาอยากให้มันโหวตตัว 3.5 Trillion ผ่านแล้วเขาก็จะโหวต 1.2 Trillion ต่อนะคะ ระหว่างเดโมแครตเองนะคะ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เขากลุ่มหนึ่งก็บอกว่าถ้า ไม่มีการโหวต 1.2 Trillion นะคะภายในอาทิตย์หน้าเขาก็จะไม่โหวตตัว 3.5 Trillion นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าถ้าไม่ให้ 3.5 Trillion นะคะโหวตก่อน เขาก็จะไม่โหวตไอตัว 1.2 Trillion Infrastructure Package ตัวนั้นนะคะ คือในเดโมแครตเองนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ความคิดเห็นตอนนี้นะคะ ก็เลยทำให้นะคะประธานาธิบดีโจไบเดนต้องเรียกประชุมในวันพุธช่วงบ่ายๆนะคะ วันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้วันก็รวบเดียวนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้เกี่ยวกับข่าวนะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเมืองในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ US government นะคะ ในช่วงนี้นะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง ที่เน้นๆนะคะที่เขาพูดถึงตอนนี้มันก็จะมีนะคะบิลที่ผ่าน House ที่วันลงคลิปไปเมื่อ2-3วันที่แล้วก็คือเป็นการเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็การพักชำระหนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่สำคัญก็จะมีเงินบิล 3.5 Trillion นะคะ แล้วก็ 1.2 Trillion นะคะ ที่เขาพยายามเป็น main หลักๆ ที่มีข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ ทางทีวีของเราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะวันก็จะบอกว่ามาสรุปคร่าวๆไม่นะมันยาวเหมือนกันนะ 11 กว่านาที ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันที่มีเวลาว่างอีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะทุกคน <laughs>